สวัสดีครับพบกับ My Sangka กระแสบันเทิงอีกแล้วครับท่านยังคงอยู่กับข่าวสารของสาวน้อยมหัศจรรย์แอ้มชลธิชาและในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตโพสต์ล่าสุดของเธอในวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอมและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบข่าวสารและความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ หก ผมได้นำเสนอโพสต์ของซองเดอร์จากในโพสต์ของน้องแอมเกี่ยวกับการขอพรวัดไร่ขิงไปแล้วนั้นซองเดอร์ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งในวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีว่าวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้มาร่วมขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงกับแอ้มชลธิชาที่ซองเดอร์แล้วเจอกันนะครับหลังจากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีน้องแอมได้ออกมาโพสต์ต่อว่ารอติดตามนะคะนั่นก็หมายความว่าน้องแอมและซองเดอร์ไม่ได้ไปวัดไร่ขิงแต่เป็นการเปิดซิงเกิลเพลงใหม่ที่ซองเดอร์ขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงในวันที่ เก้า นี้และขอเชิญ เอฟ ซี แฟนคลับและมิตรรักแฟนเพลงไปให้กำลังใจเพลงนี้ ของน้องแอมกับค่ายเก่าซองเดอร์กันเยอะๆนะครับ ส่วนในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีน้องแอมได้โพสต์คิวงานของเธอในวันนี้ว่าคืนนี้ค่ะแอ้มชลธิชา แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานกาชาดอำนาจเจริญเวทีกลางอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ ซี แฟนคลับท่านผู้ชมทุกท่านเตรียมตัวได้เลยนะครับคืนนี้ที่อำนาจเจริญไปให้กำลังใจเธอกันเยอะๆนะครับและนี่คืออัปเดตข่าวสารล่าสุดของสาวน้อยมหัศจรรย์แอ้มชลธิชาหากมีข้อมูลใดตกหล่นและผิดพลาดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอ้มชลธิชาซองเดอร์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ